เสื่อมสิ้นสลายไปมันก็ต้องตายไปอ่ะ ถ้ามันต้องตายอ่ะ มันอีกไม่นานอ่ะ ถ้ามีเรื่องราวอะไรถ้าเราตายลงไปเนี่ยเรื่องราวต่างๆมันก็จะอยู่ของมันอยู่ในโลกใบนี้แหละ เราก็จิตของเรานี่แหละมันยังตายไม่ได้เพราะจิตเนี่ยมันยังตายไม่เป็น เวลาตายเนี่ยหมายว่าร่างกายมันตายมันหมดอายุไขหรือมันแตก มันสลายหรือว่ามันเจออะไรต่ออะไรแล้วมันก็ทำให้ถึงความตายได้ในร่างกายเนี่ย มันอยู่ไม่ได้แน่นอนมันต้องตายแน่นอน เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าจะโกรธใครถ้าเรานึกขึ้นมาได้ว่าโอ้ยเราต้องตายแน่นอนเราก็ตายเขาก็ตายอย่างเนี้ย มันจะเบาลงทันทีเลยนะแต่มันนึกไม่ทันไงมันนึกไม่ทันมันเลยอยากให้เขาตายแต่เราอยู่ นะ คือถ้าคนอื่นตายได้แต่เราต้องไม่ตายนะเราต้องอยู่ แล้วก็อยากให้เราอยู่แล้วก็เรามีความสุขเราดีด้วยอะไรด้วยนี่คือมันหลงตัวเองมันจึงเขาจึงเรียกว่ามันมีความหลงยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนเนี่ยยึดกายยึดจิต ว่าเป็นเราเป็นของเรา ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้เนี่ยท่านรู้ว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติ แต่ก่อนไม่มีหรอกทุกคนนั่งอยู่นี่แต่ก่อนไม่มีต่อมามันก็เกิดมาได้เกิดมายังไงเราก็ไม่พูดรายละเอียดแล้ววันนี้เพราะว่า ทุกคนก็รู้แล้ว ว่าธาตุพ่อธาตุแม่ต้องผสมกัน แล้วก็อาศัยอาหารที่แม่รับประทานเข้าไปดูดซึมเข้าไปหล่อเลี้ยงก็เติบโตแล้วคลอดออกมา เป็นวัยทารกวัยเด็กวัยหนุ่มวัยสาววัยจนจะถึงวัยชราแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยชราภาพลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเสื่อมไปเรื่อยข้างในอ่ะเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปนั่งอยู่นี่มันก็ค่อยๆเสื่อมไปเหมือนกันไม่ได้หยุดเสื่อมนะเสื่อมไปเสื่อมไป สุดท้ายวันใดวันหนึ่งมันต้องตาย ต้องแตกดับเสื่อมสิ้นสลายไปเพราะฉะนั้นร่างกายอันนี้ยึดถือไม่ได้ ทำยังไงจิตเราถึงจะเข้าใจอ่ะ ก็เอาจิตนี่มองดูเลย นะเพราะฉะนั้นจิตของคนเราเนี่ยตามปกติเนี่ยมันจะไหลไปกับอารมณ์ที่นี่มันจึงจำเป็นต้องมาบริกรรมมันจึงจำเป็นต้องมาดูมาโฟกัสอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งให้มันจดจ่ออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพื่อดึงจิตที่ไหลนั่นให้มันกลับคืนมาก่อนกลับคืนมาแล้วให้มันเป็นกลางเป็นกลาง ทีนี้พอมันเป็นกลางปั๊บคราวนี้ สติก็อัตโนมัติขึ้นมาแล้วนะทีนี้อะไรเกิดขึ้นมันเห็นเองเลยนะทีนี้ เห็นเองด้วยนะ บางทีมันยังไม่ดับก็ดูไปก่อน มันจะเป็นต้องดูดูไปดูไปจิตมีกำลังขึ้นมาเพราะสติมันทำให้จิตมีกำลังสมาธิทำให้จิตมีกำลังวิริยะคือความเพียรความพยายามตรงนี้ทำให้จิตมีกำลังปัญญาเห็นว่ามันไม่ใช่เราเพราะมันเพิ่งเกิด มันก็มีกำลังขึ้นมา จิตเนี่ยก็ถอยเนี่ยมันรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นทุกข์นะถ้าไปยึดแล้วเป็นทุกข์นะเพราะจิตเนี่ยมันเป็นตัวรู้จิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ไม่ใช่มันความหลงเนี่ยมันพาไปยึดเนี่ยพอเราเห็นอย่างนี้มันจะไปเบียดความหลง ความหลงค่อยๆคลายออกคลายออกคลายออกบางคนบอกว่าเหมือนวะออกเลยพอเห็นชัดแต่ละครั้งมันวะออก วะออกถ้าอินทรีย์มันแก่กล้าขึ้นมามันจะรู้เลยว่าโอ้อุปทานเนี่ยเป็นเพราะจิตเราไปยึดเพราะเรามีอุปทานนี่เองนี่แหละอุปทานนี่แหละมันทำให้เป็นทุกข์แต่พระเจ้าท่านละอุปทานได้หมดแล้วท่านจึงไม่มีทุกข์เพราะฉะนั้นการที่เราน้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเนี่ยคนนั้นน่ะโชคดีที่สุดเลยแล้วก็จะได้ละหลักการดำเนินชีวิตที่ประเสริฐที่เรียกว่า ประพฤติพรหมจรรย์พรหมะแปลว่าสิ่งประเสริฐจรรย์เนี่ยก็คือจริยะจริยธรรมเนี่ยจริยะก็คือหลักในการดำเนินชีวิตแล้วทำให้ชีวิตของเราประเสริฐขึ้นดีขึ้นเพราะนั้นใครก็ตาม ที่ ตั้งใจว่า จะนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตแล้วพยายามที่จะปฏิบัติตาม รับรองคนนั้นเจริญแน่นอนเลยนะ ผมอยากให้พิสูจน์เลยนะ เชื่อเลยต้องเจริญรุ่งเรืองแน่นอนเลยนะ ยิ่งสติรักษาจิตได้นะพอจิตมันสงบเข้ามาอยู่กับตัวเรานี่นะ จิตเราก็จะรู้สึกว่าเป็นจิตใจที่สุขที่สบายร่มเย็นเป็นจิตที่ดีงามขึ้นมาแล้ว พวกที่เรามองไม่เห็นเขาก็รู้ได้นะ กระแสนี่มันจะเย็นออกไป มันทำให้เขาสุขเขาสบายขึ้นมา เขาก็จะพอใจเนี่ย สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราก็กลายเป็นสิ่งแวดล้อมที่สงบร่มเย็นไปด้วย เพราะนั้นสำคัญตรงจิต ทำธุรกิจทำมาค้าขายอะไรก็ ส่วนใหญ่นะที่เห็นนะถ้ารักษาจิตได้แล้วมันจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเนี่ย อย่างสมมติว่าเอาง่ายๆเลยนะเราทำธุรกิจเราทำมาค้าขายอะไรเนี่ยถ้าจิตเราดีอ่ะเวลาใครมาเราก็ปฏิสัมพันธ์อย่างดีพูดคุยอย่างดีปฏิสันถานอย่างดีเขาสบายอกสบายใจแล้วเขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจเพราะคนที่มีจิตใจสงบร่มเย็นเนี่ย มันไม่อยากคิดเบียดเบียนใครหรอกมันก็อยากเรารู้ว่าเราเวลามันทุกข์ใจขึ้นมามันก็เห็นด้วย เวลาเรามันก็ไม่อยากทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ด้วยมันจึงมาระวังเนื้อระวังตัวแล้วก็ระวังคนอื่นไปด้วยกัน เนี่ยมันจึงมีความปรารถนาดีต่อกันขึ้นมา มันก็เลยทำให้สงบร่มเย็น ทีนี้ถ้าหากว่าไม่เอาคำสอนของพระเจ้านะบางคนก็มีเจตนาดีมีความตั้งใจดี แต่ว่าเวลามีโอกาสกำลังจิตไม่พอ คือถ้ามีโอกาสเนี่ยกำลังจิตมันไม่พอมันอดไม่ได้อันนี้แหละ มันทำให้ ถ้าไม่มีหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักข้างในเราเนี่ยไม่มีหลักความเข้มแข็งนะการที่จะต่อสู้กับอำนาจฝ่ายต่ำเนี่ยมันสู้ไม่ได้ เนี่ยโลกเรามันจึงเป็นปัญหานะแม้แต่ประเทศชาติบ้านเมืองเราก็เป็นปัญหานะเพราะว่า กำลังจิตกำลังฝ่ายดีฝ่ายกุศลเนี่ย มันไม่มีธรรมะเข้าไปคุ้มครองปกปักรักษาไม่มีสติเข้าไปคุ้มครองมันก็เลยอดไม่ได้ที่จะทำสิ่งที่มันผิดพลาดบกพร่อง อันนี้แหละที่มันเป็นปัญหาของโลกของสังคมทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีหลักว่าทำอะไรอยู่ก็ตามเราจะมีหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิต โอ้สุดยอดเลยนะแค่คิดนี่ก็เป็นกุศลแล้วแล้วก็พยายามทำก็เริ่มง่ายๆเลยเอาบุญกุศลคุณงามความดีทำได้ถ้าอันไหนเป็นบาป นะหรือมันไม่ถูกต้องไม่ทำต้องพยายามฝืนนะ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าไม่ให้ทำบาปทั้งปวงอันนี้เป็นหลักทั่วๆไปเลยถ้าใครทำได้นี่สุดยอดแล้วหรือว่าเอาละบางทีมันก็อดไม่ได้ อดไม่ได้มันก็อย่างน้อยความตั้งใจเราที่จะไม่ทำนี่นะมันจะคอยสังเกตสังเกตสังเกตเนี่ยต่อมากำลังจิตมันพอมันก็เริ่มทำได้ มันก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วก็ทำกุศลให้ถึงพร้อมคุณงามความดีเล็กๆน้อยๆก็ทำไปเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นถ้าจะเป็น คุณงามความดีสูงขึ้นมาก็คือนี่แหละปฏิบัติธรรมเพื่อชำระจิตเราให้ขาวรอบ ชำระจิตเราขาวรอบนี่คือสูงสุดแล้วเนี่ยขัดเกลาแก้ไข คนเรามีโอกาสที่จะทำผิดพลาดบกพร่องได้ทั้งนั้น